ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์คอสเพลย์มาเกียลูปุสครั้งแรกของประเทศไทย และก็น่าจะเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ วันนี้จะพาทุกคนท่องโลกคอสเพลย์1วันว่าการเป็นคอสเพลเยอร์มีอะไรสนุกๆให้ทำบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพับกบพบกับ SHOSHANG นะคะ วันนี้จะพาไปดูการทำโปรคอสเพลย์ครั้งแรกของ SHOSHANG ซึ่งคำว่าโปรคอสเพลย์เนี่ยย่อมาจากโปรเจกต์คอสเพลย์นะคะ
ค่ะ
ก็คือการที่เราคอสเพลย์เป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายรูปกับตัวละครจากเรื่องเดียวกันด้วย ก็เลยชวนเพื่อนๆเนี่ยมาคอสเพลย์เป็นตัวละครจากเรื่องนั้นๆนั่นเอง และที่พิเศษก็คือครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
SHOSHANG เป็นหัวโปรหรือว่าเป็นหัวหน้าของโปรเจกต์นี้นั่นเองค่ะ
จากที่เห็นขีดๆนี้ทุกคนคงเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไร
ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคอสเพลย์เป็นตัวละครจากเรื่อง Mashle Magic and Muscles กันนะคะ
โดย SHOSHANG และเพื่อนๆจะคอสเพลย์เป็นกลุ่มในเรื่องนะคะ ชื่อว่ามาเกียลูปุสค่ะ ซึ่งในเรื่องก็จะเป็น feel แบบนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุด ร้ายๆนิดนึงอะไรแบบนี้
ส่วนตัวโชแชงคอสเพลย์เป็นตัวละครชื่อว่า Love Cute ซึ่งวันนี้ก็จะพาไปดูโปรของ
ค่ะ
SHOSHANG เผื่อใครอยากนำไปเป็นแนวทางในการจัดโปรเจกต์คอสเพลย์ค่ะ เพิ่งเริ่มคอสก็ทำได้นะ ตอนนี้เป็นเวลา7:30นะคะ จริงๆนัด8โมงแต่ว่าทุกคนถึงสตูเรียบร้อยแล้ว บางคนก็มาแต่งหน้าก่อนก็เช็คของที่เตรียมมาอยู่ค่ะ
อันนี้โชแชง
มีน้ำนะคะ เป็นเสบียงให้ทุกคน แล้วข้างๆก็จะเป็นพวกกล่องขนมกับข้าว ซึ่งการเป็นหัวโปรเนี่ยเราต้องทำ
ค่ะ
plan ในการถ่ายรูปด้วยนะคะ รวมถึงกำหนดเวลาอันนี้พอถึงเวลาเริ่มถ่ายนะคะ
อย่าง
เราก็จะแบ่งออกเป็น2ห้องค่ะ โดยผลัดกันถ่ายเดี่ยวให้ครบทุกฉากก่อน ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือทุกคนที่รอถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็จะมาเซลฟี่แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์รอกันค่ะ ทุกคนคอสงานดีมาก ส่วนอันนี้คือ double กำแพงไททัน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือพี่ตากล้องของเรานะคะ ทุกคน ซึ่งพี่ตากล้องก็จะประจำอยู่ในแต่ละฉากนะคะนี่ก็คือบรรยากาศของห้องถ่ายเดี่ยวห้องแรกค่ะ
อันนี้
กับพี่ตากล้องที่สุดจะแปลกกตินะคะ ทุกคน คิวถ่ายเดี่ยวของ SHOSHANG เนี่ยอยู่ท้ายๆ เพราะฉะนั้นก็จะยังสามารถเดินวนดูความเรียบร้อยแล้วก็เล่นกับพี่ๆทุกคนก่อนได้ค่ะ นี่สมาชิกคนแรกของโปรเรานะคะ ชื่อพี่อูค่ะ คนนี้นะคะ ชื่อพี่เน็ตค่ะ ทุกคนคอสผู้ชายหล่อมาก แล้วก็วันนี้ก็จะรับบทเป็นเบลวอลเกอร์นะคะ
อาเบล
หัวหน้าแก๊งมาเกียลูปุสค่ะถ้าไปอีกห้องหนึ่งนะคะ
ตัด
ก็มีคนถ่ายเดี่ยวเหมือนกันค่ะ อันนี้ตัวละครชื่อว่าเวิร์ธนะคะ
บล็อกค่ะ
บล็อก
ใช่ค่ะ
ไอ้บล็อกบล็อก
ถูก
บล็อก
คนละบล็อกเดียวกันนะคะทุกคน พี่ตากล้องห้องนี้นะคะ คุยสนุกมากค่ะทุกคนคอสเพลเยอร์ที่คอสเวิร์ธชื่อพี่โรบินค่ะ ก็คอสหล่อมากๆเลย ส่วนอันนี้ตัวละครชื่อไมโลนะคะคอสโดยพี่จุ๊บค่ะ จะบอกว่าในประเทศไทยน่าจะยังไม่มีใครคอสตัวนี้ ซึ่งเราในฐานะหัวโปรเนี่ยก็ต้องจัดคิวทุกคนให้ได้ถ่ายทุกเทคนิคก็คือจากเวลาทั้งหมดที่เราเช่าสตูไว้เนี่ยใช้เวลาถ่ายเดี่ยวกันกี่ชั่วโมง
ฉาก อยาก
แล้วก็นำจำนวนนาทีไปหารกับสมาชิกทั้งหมดก็จะได้เวลาถ่ายเดี่ยวที่เท่าๆกันทุกคนโดยสิ่งหนึ่งที่หัวโปรอย่างเราต้องทำและเป็นเรื่องสำคัญก็คือการหา
ลง ค่ะ
supporter ทุกคนสังเกตพี่เสื้อสีน้ำตาลไว้ให้ดีๆนะคะ
ค่ะ
นั่นค่ะคือ supporter ของพวกเราชื่อพี่อึ่งเอ้ยพี่หน้าที่คร่าวๆก็จะมีการดูแลเสื้อผ้าหน้าผมคอสเพลเยอร์การโพสท่าช่วยเหลือตากล้องคอยช่วยเหลือการถ่ายทำให้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็รวมถึงคอยควบคุมเวลา
หน้าที่อธิษฐานค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าเราควรจะมี
ค่ะ
sup กี่คนนี้เราต้องถาม
อัน
sup ค่ะว่าเขาไหวในการดูแลสมาชิกกี่คนไม่ถึงจำนวนสมาชิกเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวน
ถ้าไม่
sup นะคะจริงๆจะมีหรือไม่มี
จริง
sup ก็ได้แต่ SHOSHANG รู้สึกว่าการมี sup ก็จะคอยช่วยเรารับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อันนี้เราอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหานะคะตั้งชื่อเหตุการณ์ว่าจอห์นวิกคอสเพลเยอร์คนนี้ชื่อพี่เบนซ์นะคะ
อย่างค่ะ ค่ะ
แล้วก็จอห์นวิกของเขาก็ได้หลุดออกมาค่ะ ซึ่ง sup ของเราก็มีหน้าที่ขำเอ้ยไม่ใช่นะคะ ก็ช่วยเซตกลับมาเพื่อให้เราถ่ายต่อได้ค่ะเผื่อใครคิดถึง SHOSHANG นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน SHOSHANG ถ่ายรูปใครที่จัดโปรคอสเพลย์นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมที่จะศึกษาตัวละครเรามาก่อนถ่ายด้วยนะ จะได้ได้ท่า pose
ที่สวยงามนะคะ โดยโปรเจกต์ของ SHOSHANG จะแบ่งเป็น 3 ช่วงค่ะ ก็คือถ่ายเดี่ยว ถ่ายคู่ แล้วก็ถ่ายกลุ่ม ซึ่งที่มีช่วงถ่ายคู่เนี่ยก็เพราะว่าในอนิเมะเนี่ยมีบางซีนนะคะ ที่บางตัวละครเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันบางทีถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ
ซึ่ง
มีตัวละครเยอะๆ ก็อาจจะมีการจับกลุ่มแบบคู่ 2 คน 3 คนแล้วค่อยถ่ายรวมก็ได้ส่วนที่
แล้วค่ะ
SHOSHANG ให้ความสำคัญที่สุดของโปรนี้ก็คือการถ่ายรูปกลุ่มนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้โปรเจกต์คอสเพลย์ของเราสมบูรณ์เนาะ SHOSHANG เผื่อเวลาถ่ายกลุ่มไว้ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าเผื่อการจัดท่าในการถ่ายหลาย ๆ คน แล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนฉากจัดแสงใหม่ย้ายของย้ายอุปกรณ์ด้วยค่ะเห็นหน้าจริงจังแบบนี้ไม่ต้องเครียดนะคะ
ค่ะ
ทุกคนพวกเราแค่เข้าถึงคาแรคเตอร์เฉยๆค่ะ ด้วยความที่คาแรคเตอร์มันเป็นตัวป่วนอะไรแบบนี้มันจะร้ายๆแสบๆนิดนึงในฐานะหัวหน้าโปรเจกต์คอสเพลย์เนี่ยเราต้องหาสตูดิโอที่มีฉากที่เหมาะกับเรื่องที่เราจะคอสเพลย์ด้วยนะคะ
ซึ่ง
อย่างของ SHOSHANG ใช้วิธีการหาไว้หลาย ๆ ที่แล้วก็โหวตกับสมาชิกในโปรเจกต์ซึ่งอย่าลืมเช็คภาพกับตากล้องนะคะ
ค่ะ
ว่าได้รูปแบบที่เราโอเคไหมซึ่งทุกคนเห็นน้องไส้กรอกอีสานที่พี่เน็ตถืออยู่จะบอกว่านั่นคือพระเอกของโปรเราเลยค่ะ
ไหมคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีมีม Queen Never Cry ค่ะ แล้วน้องก็หน้าคล้ายกับตัวเบบี้มาก เทียบชัดๆไปเลยทุกคนว่าเหมือนไหมคะทุกคนก็เอ็นดูน้องมากแล้วน้องก็จะได้ยืน
คะ
center บ่อยๆนะคะเผื่อใครอยากเห็น SHOSHANG จะแนบรูปที่ได้จากโปรเจกต์คอสเพลย์ครั้งนี้ไว้ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนจะบอกว่ารูปสวยมากๆเลยบอกว่าเห็นถ่ายเยอะขนาดนี้พวกเราใช้เวลาถ่ายกันแค่
จะ
4 ชั่วโมงคือ 8 โมงถึงเที่ยงค่ะทุกคนเวลากันดีมากไม่ต้องเสียค่าเช่าสตูเกินเวลาเลยค่ะ
คุม
แล้วอันนี้ก็คือ checklist สรุปนะคะ ว่าถ้าอยากเป็นหัวหน้าโปรเจกต์คอสเพลย์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างแบบคร่าวๆค่ะเผื่อใครสนใจจะไปทำก็สามารถ capture หน้าจอนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือ list สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ว่ามีค่าอะไรบ้างเผื่อใครจะเอาไปเป็นแนวทางคร่าวๆเหมือนกันคลิปนี้
ซึ่งค่ะ
SHOSHANG ก็ทำไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แต่ว่าในการจัดโปรเจกต์คอสเพลย์เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ซึ่งที่เห็นเงยหน้ากันอยู่นานๆนี่เป็นการถ่ายรูปที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
signature สำหรับ SHOSHANG เลยค่ะ เพราะรูปนี้เนี่ยออกมาสวยมาก ด้วยความที่ฉากนี้เป็น 2 ชั้นนะคะ พี่ตากล้องก็เลยขึ้นไปถ่ายจากข้างบนสังเกตได้ว่าพี่ซับก็จะคอยขึ้นไปช่วยด้วยนะ
ค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ SHOSHANG ก็ติดใจการจัดโปรเจกต์คอสเพลย์นะคะ ทุกคนอยากให้ SHOSHANG จัดโปรเจกต์คอสเพลย์ไหนอีกก็เม้นต์มาบอกได้เลยนะ และนี่ก็คือรูปที่ได้จากการถ่ายในครั้งนี้นั่นเองค่ะทุกคน